เอี่ยนก็คือปลาไหล ปลาไหลก็คือเอี่ยน แม่นบ่พี่น้อง ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสุผู้สุคนครับ พบกับผมอีกแล้วครับ ปามี่กับช่องลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคัก ครับมื้อนี้ก็สิพามาต้มเป็ดเอี่ยนครับ หรือว่าต้มเป็ดปลาไหลครับ ต้มเป็นโตครับ สดน้ำร้อนๆครับ พอเตรียมของวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วก็เอาพริกมาตำใส่กับเกลือครับ ตำเครื่องครับ แล้วก็ตำใส่หอมแดงครับผม สูตรแซ่บบักคักของผมเองนี่ครับ ตำแหลกแดบ่แหลกแดก็ว่ากันไปครับ บ่มีสูตรตายตัวทุกอย่าง ตามภาพที่เห็นนี่นะครับผม แล้วก็ค้างหม้อไว้ครับผม ตำเครื่องไปนำ โอ้ยน้ำลายไหลเลยครับ พอน้ำเดือดแล้วก็เทเครื่องนี้ลงไปครับผม ใส่ลงไปฟดโบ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 เลย น้ำมีหยังก็กะเอา ใส่น้อยใส่หลาย สดน้อยสดหลายก็ตามวัตถุดิบครับ ตามด้วยไอ้ตะไคร้ครับ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ข่า แล้วก็มะขามเปียกครับ มะขามเปียกก็น้อยเดียวครับ บ่เห็นหรอก จักพอบ่พอ พอน้ำเดือดแล้วก็นำเอี่ยนนะครับ ที่เราเตรียมไว้ครับ มาเทลงไปเป็นโตเลยครับผม ปิดฝาหม้อครับ ปิดฝาเรียบร้อย พอมันเอี่ยนสุกแล้วครับ เปิดฝาครับ เตรียมปรุงครับ แล้วก็อย่าดราม่านะครับผม เอี่ยนนี่ฆ่าเรียบร้อยแล้วครับ บ่ได้ใส่ตัวสดๆครับ ปรุงแล้วก็ใส่ไหชูรสครับผม ตามด้วยรสดี ปรุงใจเย็นๆครับ อาศัยน้ำนัวน้ำฟดออกพร้อม แล้วก็ใส่น้ำปลาครับผม เครื่องปรุงก็บ่หลายครับ ตามที่เห็นนี่ครับผม ตามภาพนี่ครับ กะเอา บ่มีสูตรตายตัวครับ หอมมันอีแซ่บก็ใส่ลงไป พวกน้ำปูน้ำปลาไหชูรสนี่ล่ะ แล้วก็ลืมปลาแดกครับผม ปลาแดกเหยาะลงไปจักหน่อยหนึ่ง บวงหนึ่ง พอแต่ให้มันหอมๆครับ หัวหน้า หัวหน้าฟด โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง พากไปก็น้ำลายไหล คนให้มันเข้ากันจักหน่อย ว้าย ผู้ใดกินข้าวอยู่กะกราบขออภัยด้วยครับ ซิมเบิ่งครับผม แซ่บบ่แซ่บ บ่พอหยังก็ใส่ลงไปครับ บ่มีสูตรตายตัวทั้งนั้นครับ กะเอา แต่ก็เฮ็ดเทื่อใดก็แซ่บบักคักคือเก่าครับ พอปรุงเรียบร้อยแซ่บบักคักแล้วเด้ แล้วก็ใส่ใบกะเพราครับ ใบกะเพราน้อยกะเพราใหญ่ อยู่สวนหลังบ้านนี่นะครับ กะเพราก็ใบบักใหญ่ ผู้เฒ่าปลูกไว้พันธุ์อิหยังบุ แล้วก็ตามด้วยหอมผักชี หรือหอมป้อม หอมบัวใบบัวนั่นใส่ลงไปครับ ปิดท้าย โหนะเบิ่งดิเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แล้วก็เอามาคนจักหน่อย โอ้ยน้ำลายไหล คนจักหน่อยครับ แล้วก็ชิมเบิ่งครับว่าเนี่ย แซ่บบ่แซ่บก็ปรุงใหม่อีก <laughs> กับอันเป็นว่าอันว่าเสร็จครับ แซ่บบ่คักครับตามรูปเลยครับ เตรียมกินเตรียมเสิร์ฟเลยครับ ใส่ถ้วยเลยโหนะกะละมังบักใหญ่ครับ ถ้วยใหญ่ โหนะพี่น้องเรียบร้อย เทลงไปเลยครับพี่น้องบ่ต้องตักพู้นนะโอ้ยเป็นตัวเป็นตัวคาราดคาราดพู้นนะ เว้ามาพากมาก็น้ำลายแตกๆจั่วๆเลย ของมักผู้ใดหลายๆคนครับ บ่พอเผ็ดเด้บ่มีสีสันก็ใส่พริกป่นลงไปครับผม เปรี้ยวบ่พอก็ใส่บักนาวครับเพราะว่าบักขามเปียกบ่พอ <laughs> บักนาวก็ใส่ไปแล้วครับ เห็นแต่มีดนั่นน่ะ บ่ได้ถ่ายตอนใส่อะ คนให้มันเข้ากันเรียบร้อยครับพี่น้องแซ่บบักคักคือเก่าครับต้มเอี่ยนเนี่ยต้มใส่ ในเครื่องบ่หลายแต่หอมพอแซ่บ เตรียมกินเลยพู้นนะพู้นเนาะผมพี่น้องเบิ่งผมเด้อพู้นนะถึกใจแฮงครับของมักนะ ซ้อนออกมาเป็นโตเลยครับพี่น้อง โอ้ย แต่ ตอนกินก็แซ่บตอนพากก็น้ำลายไหล เอือเอือเป็นโตเลยครับพี่น้องเอ้ย เป็นได้ยากนะบ่ เอี่ยนกำลังต้มเป็ด ต้มเป็ดเอี่ยนครับบ้านผมเอิ้นว่าต้ม เป็ดปลาไหลพู้นนะสดน้ำร้อนๆ สดปัวแซ่บบักคัก น้องผงโตนก็กินคือกันครับของมักคือกันครับน้องผงโตนก็ได้ ถึกใจน้องผงโตนแฮงนะน้องผงโตนก็ได้ มักแฮง หากินหยังก็กินของมักพู้นนะ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสิพาไปเพลิดไปเพลินไปแซ่บบักคักมื้อใดก็ค่อยว่ากันครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมขอตัวไปกินก่อนละ